อ่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่นะครับ
ก็อาจจะต้องพาไปหาหมอเนาะ
เช้าวันนี้นะครับ แอดอดิศรก็ลงมาที่นาลุงพลนะฮะพร้อมกับข้าวนะฮะวันนี้เอากับข้าวมา
ทุกท่านนะครับผม
กินที่นาลุงนะครับนะตอนนี้ถึงเวลากินข้าวแล้วปกติจะกินแต่เช้านะกินที่ห้องนะครับ
ตอนรับ ไปไหนนะ
เอฟ ซี นะฮะ
มานี่
ก็
น้ำนะ
วันนี้ก็
วันนี้
เตรียมลงมาข้างล่างนะมากิน
ไปไหน
ยังไม่ได้ไปไหน
อ๋อ
นี่
นึกว่าจะไปไหน
ครับผม
หมาจะคลอดแล้วเห็นลมนั่งแล้ว
เอ้า
ไม่ใช่คลอดแล้วบอก
มันท้องตอนไหนล่ะยังเหม็นอ้วนนะ
มันมีลูกแล้วนะ
อ้าน้องหมาตัวนี้เหมือนมัน มันจะมีลูกหรือเปล่า
มาดูอาหาร
ก็ วันนี้ก็ยัง
ใช่
แล้วก็ตอนแรกรอว่าจะกินข้าวพร้อมกันเนาะแต่ว่า อ่า
นี่นะครับมีปลาดุก
ก็จะกลับเลยนะ
มีหมูฝอยแล้วก็มี
มันถึงเวลาเราก็มากินแล้ว
ใช่มัน เลย
กับข้าวหลายอย่างนะครับ
ก่อนเผื่อว่าช่างพงติดธุระวันนี้ ก็เดี๋ยวจะ
ปกตินะฮะแม่น้องมาต่อยช่างพงมาแล้วนะครับวันนี้นะครับ
รอพี่อดิศร
แต่ว่าวันนี้
ก็
นะยังไม่ลงมานะครับ
เราไม่ได้ถือกับข้าวอะไรมาเลย
<laughs> แอดนี่คือหิวข้าวนะฮะอ่ะมา
อ่า
มีแต่กับข้าวของพี่อดิศร
เดี๋ยวกินรอนะฮะ
แค่ไหนก็กินด้วยกัน
นะ
กินรอกินรอนะ
ด้วยความเกรงใจนะ
ด้วยความเกรงใจ
ด้วยความ
มา
เนาะพี่อดิศรชวนเมื่อกี้ก็เลย
เกรงใจ นะคะ
ครับผม
ตามมารยาทนะพี่
เรารู้ว่าทุกคนเป็นคนขี้เกรงใจ
เดี๋ยวก็จะชิมสักหน่อย
อ่า
เดี๋ยวไปดูทุกคนกินข้าวก่อนนะครับผม
เล็กน้อย
อ่า
มีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน
ครับ ใส่จานเลย
อู้ อะไรเนี่ย
นี่
ปลาซาบะ
ปลาสบะ
โหเอฟ
โอ้ปลา
ซี มีปลาซาบะ
ปลาดุกนะฮะ
อืมปลาซาบะมีหนวดนะของโกโกไลท์
ครับผม
มามีอะไรก็กิน
อ่า
ครับมาโกโกไลท์เข้ามา
ด้วยกัน
นี่เรา
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
น้องปอนมา
เอาช้อนมาเปล่า
นะเขาจะมีแกง
มีแกงปลาดุก
แกงปลาดุก
นี่น้องหมาที่ท้องหรือเปล่าเนาะดูนม
นะมีหมูเขาเรียกหมูอะไรนะครับ
ยันยาน
หมูอ่าอะไรนะนุ
หมูฝอย
หมูฝอยหมูฝอย
หมูฝอยมีปลาดุกย่างนะตัวใหญ่เลย
ครับผม นะ
นะ
นี่นะครับ
แต่มันก็หอมอยู่นะ
อันนี้ฝีมือนุกกี้หรือพี่ที่สอนเนี่ย
ครับ อันนี้ฝีมือแม่ค้า
โอ้แม่ค้า
แล้วร้านเขาอยู่ตรงไหน
แม่ค้า อยู่หน้าห้องเช่า
อยู่ในซอยเข้าไปเหรอ
เลย ใช่ครับ
ผมว่าขับผ่านถนนใหญ่ไม่เคยเห็นเลย
อ่าไม่อยู่ข้างใน ถ้าถ้าเห็นห้องเช่าผมก็คืออยู่หน้าห้องเช่าก็คือเป็นร้านค้าเยื้องๆนิดนิดนึง
อืม อืม
คลิปแรกของวันนี้จะเห็นเลยถ้าเข้าไปดูวันนี้จะมีร้านค้าอยู่นะครับ
นี่เราอยากกินอันนี้
เอฟซี
อ่า
มันคือหมูฝอย
เดี๋ยวขออนุญาตชิมหมูฝอยก่อนนะทุกท่าน
ใช่เอาเลย มา เอฟ ซี ครับนะครับ
กินกับกระเทียมนะพี่
ปอนเปิดเลยเปิดฝา
อืมอร่อยมากเลยครับ
อืม
งั้นผมชิมก่อนทีนี่
ผมกินก่อนเลยนะครับ
น้องปอนบอกกินกับกระเทียมจะได้อร่อย
ช่างพง นะ เมื่อกี้ก็รอช่างพงอยู่แต่ว่าน่าจะมี
จบยังไงอ่ะ
จบเลย
ภารกิจ
เดี๋ยวชิมดูครับ
ติดธุระ
อืม
นะครับ
อ่ะ
เพราะปกติช่างพงจะมาแต่เช้าเนาะ
ใช่อาจจะแบบ ช่วยงาน
จกเอา จกเอา
ข้าวเป็นกระติกเลยพี่
ทำงานบ้านอยู่
อาจจะทำราวตากผ้าทำเก็บของอะไรไม่รู้
นี่ครับ เอฟซี กระติกใหญ่ๆนี่ข้าวตรงนี้เลยนะ
จริงเหรอ
อืมอร่อย
โอ้โห
มันมีทุกวันมันจะมีส้มตำมีตำถั่วด้วย
เราต้อง จกเอา
อื
อื
ถ้าอยากกิน
ม
ม
บอกจะได้สั่งลงมาให้
อื
เ
ม
เดี๋ยว
พราะตอน
วันหลังถ้าอยากกินก็ฝากเงินไป
อืม
อืม
สั่งก่อนก็ได้ เดี๋ยวเอาเบอร์กัปตันไว้ แล้วก็โทรไปบอกว่า ซื้ออันนี้มาให้หน่อย เพื่อกับข้าวเพื่อ
เดี๋ยวผมชิมหมูหมูฝอยหน่อยนะ เดี๋ยวสิมาพี่เดงกึม
ยังมาไม่ถึง
อืม
มาอยู่แต่ยังมาไม่ถึง
น่าจะทำธุระอยู่
คันนี้หรือเปล่า
ลุงพล
รถลุงอะไร
อ๋อรถลุงเหรอ อืมไม่ใช่
อื มรถลุงมา
ไม่มีกระติกเหรอ มีกระติกไหม
อัน
กระติกเหรอ ไม่มี
เอาแล้วสิ
ชิมปลานี่เอ้ยหมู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 อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วหมู
มาไว้ก่อน
หมูฝอย
สวรรค์เออหมูผอย
ฟอย หมูสวรรค์ก็มา
หมูฝอย กระติกเพิ่นเอากลับมั้งเอาไปล้างหรือเปล่า
อืมเอาครับ
ก็น่าจะเอากลับไปล้าง
ไม่เดี๋ยวครับตรงมือมั้ง
อืม ต้องขออภัยลืมลืมช้อน พอดีล้างแล้วก็เอาออก
มาครับพี่แดง
กินเลยครับ
กินง่ายอยู่ง่ายนะ
อืม
พี่นายแกไปเข้าห้องน้ำนาน
ได้ไงพี่นาย
โอ้
พอดีล้างช้อนแล้วลืมเอาใส่
ลุงมาพอดีอะสิ
อ้าวลุงมาพอดี
ตะกร้ามานะเอฟ ซี นะ
เดี๋ยวประเดิมอ่าปลาดุกหน่อยนะ
อันนี้ไม่ใช่ลุงครับลุงอยู่นู่นนะครับผม
อืม
อืมปลาดุกหน่อย
ขับรถมาแล้ว
อือหือ ช่วงสายๆนะครับ กินข้าวกันนะครับ สวัสดีพี่ออสด้วยนะครับนะ
อืม
ไปเอาน้ำแข็งมานะครับสวัสดีครับ อ่ะ เอฟ ซี กินข้าวกันนะฮะ
หมูกรอบ
กัปตันหุง
นี่เด้อพอ
อืม
ไม่ข้าว
โอเคครับ
ยกเข้า
นี่เด้อจกเอาเด้อนั่นแก้วนะ
จกเอาเด้อข้าว
อืมอืมพี่ใจจะกึมเลี้ยงน้ำแข็งครับ
อืม
เช้านี้
เอาแม่มาต่อยครับ
เอามา
อืม
ลุงก็มาแล้วนะจี
เอาบัตรประชาชนทำอะไร
สิพาเราไปหา
เราจะไปหา
สิ
หมอ
หมอ
พาเราไปหาหมอ
ใครอ่ะ
พี่ดะพี่ออสพี่นาย
เออ
เขาเป็นอะไร
ปวดหัวใจ
พี่นายป่วย
อาจจะเป็นโรคหัวใจเป็นอะไรไม่รู้
อืม
ไม่ใช่
แกเหนื่อยเหนื่อยมากแกบอก
แค่เป็นเหนื่อยๆ
แล้วมันจะทำคลิปทำไมแทนที่จะไปรีบไปหาหมอ
ไม่กินแล้ว
เออ
<laughs> ต้องถามเจ้าตัว
งานเข้าพี่นายละ
อืม
บ้าหรือเปล่า
แกรอพี่มาแล้วแกก็จะไปเอาไอ้นี่รอพี่
ถามถามความรู้
จะรอรอพี่ออส
มาถ่ายเปลี่ยน
แกถามความรู้ เอฟ ซี เสือว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าแบบนี้
รอพี่ รอพี่ออสมาถ่ายคลิปแล้วแกก็จะกลับไปเอาของ
ถ้าเป็นพี่นะพี่ไม่รอหรอก
อืม
พี่รู้ตัวเองว่าเป็นอะไร พี่ต้องรีบไปเลย จะรอทำอะไร
อืม
นี่นะครับผม
ครับ
ข้าวขนาด
อร่อยมากเลยนะครับ
มาครับ เอฟ ซี
กินข้าวนิดเดียวกินเลย
อืม
อะไรกับตันไม่ต้องเกรงใจกินเลย
อืม
กินอยู่ครับ
มันมัน
นี่ครับ
กันไหนตาเธอเหมือนพี่เอาเปิดจมอ
อืม
ได้ข่าวว่าจะไปหาหมอเหรอ
อืม ขอบคุณนะฮะ Translator
หืมใช่ไหม
ไม่ใช่นะมันว่า
Subtitle
จะไปหาหมอทำไม
อืม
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 หึลุงถืออะไรมา
ไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรที่รีบไปหาหมอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรครับอะไรครับ
จานใบตอง
โอ้นึกว่าขนม
อืม
อะไรเกี่ยวกับใบเตยใบเตยนี่
กินเลยน้องปอนไม่ต้องเกรงใจตอนเที่ยงจะออกไปกินข้างนอกอยู่แล้ว
อืม
น้องปอนถึงข้าวไหม
เอาเลยหนูไม่ค่อยได้กินหรอกข้าวเช้า
ข้าวเช้าหนูควรกิน
กินแล้วไงกินเลย
มันจะทำให้คน อารมณ์
เฮ้ยเฮ้ยลุงขึ้นรถไถทันที
ลุงขึ้นรถไถแล้วสิ
ฉุนเฉียว
อืม
ชูมาเลยก้าชูไป
อ่ะ ลุงขึ้นรถไถแล้วนะครับผม
ตอนนี้คุณลุงก็ มาพร้อมถุงอาหารหรือเปล่าลุงซื้อกับข้าวมานะนั่นนะเอากับข้าวให้ลุงจิมไปแล้วครับ ลุงสตาร์ทรถไถแล้วสงสัยจะมีการปรับที่นะครับ เอฟ ซี เราก็นั่งกินข้าวสักครู่หนึ่งก่อนนะครับนะ
อ่ะลุงสตาร์ทรถไถแล้วนะครับเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะ
อืมเรากินข้าวก่อนเดี๋ยวเราค่อยตามไปดู
เดี๋ยวไม่ไรเดี๋ยวเราไปไปช่วยลุง
ใช่
ตอนนี้ลุงอุ่นเครื่องเฉยๆนะครับผมยังไม่ได้ไปไหน
มาขึ้นมาดอก
กินข้าวก่อนนะครับ
อืม อืม
กันกันเถอะ
เด็ก
อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวมันจะมากไปกว่านี้นะครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
ครับกินข้าวด้วยกันนะ
เป็นบรรยากาศถ่ายมื้อเช้าจากคณะ เอฟ ซี
ง่ายๆนะ
จากกันนอกกันนอกกันนอก
อร่อยมากเลย
อืม
กันนอก
กินครับ
ครับตอนนี้ลุงก็ขับรถไถนะช่วงเช้านะ เอฟ ซี ก็
หยิบเอาหยิบเอา
เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับเดี๋ยวเราก็ตามไปช่วยคุณลุงนะครับ เอฟ ซี สักครู่หนึ่งนะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ